สุดอลังการผู้เข้าประกวด Miss International Queen สองพันยี่สิบห้า เดินแฟชั่นโชว์ในงาน Gala Night ผู้เข้าประกวด Miss International Queen สองพันยี่สิบห้า สวมชุดล้านนาร่วมสมัยสุดอลังการ เดินแฟชั่นโชว์ในงาน Gala Night ช่วงกิจกรรมเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่โรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ท นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ทททสำนักงานเชียงใหม่เจ้านายฝ่ายเหนือหัวหน้าส่วนราชการภาคการท่องเที่ยวเอกชนและสื่อมวลชนร่วมงาน Miss International Queen สองพันยี่สิบห้า Gala Night Culture and Couture in เชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ขององค์การเก็บตัวผู้เข้าประกวดที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสาม คนจาก ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก รวมทั้ง Miss International Queen สองพันยี่สิบสี่ ได้ตัวเดินแบบอวดโฉมความงดงามภายใต้ธีม The Lanna Queen's Garden Fashion Show โดยสวมใส่ชุดล้านนาร่วมสมัยที่ออกแบบโดยอาจารย์ฮิรันกฤต ภัทรบริบูรณ์กุลดีไซเนอร์ไทยชื่อดังผู้คว้ารางวัลระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นการผสมผสานความงดงามของศิลปะล้านนาเข้ากับแฟชั่นระดับโลกได้อย่างลงตัว หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้เข้าประกวดจะเข้าสู่ช่วงการประกวด ในรอบสำคัญต่างๆ ได้แก่ National Costume and Talent ในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ S P Gallery หนึ่ง M Floor M Square กรุงเทพมหานคร The Preliminary ในวันที่ สิบแปด กันยายนที่ Tiffany Show พัทยา The Crowning Finale ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ Tiffany Show พัทยา ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ชมทั่วโลกได้ติดตาม โดยผู้ที่สนใจสามารถรับชมถ่ายทอดสดการประกวดได้ทาง YouTube Channel ของ Miss International Queen สองพันยี่สิบห้า ในทุกกรอบการแข่งขัน และสำหรับรอบ The Crowning Finale สามารถรับชมถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เป็นต้นไปได้อีกช่องทาง